สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับเจอกันหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามางัดตอ จักตอหยังตออะไรไม่รู้ครับ เอ้า คิดว่าตอใหญ่ โอ้น่าจะเป็นตอ ต้นมันปลาครับนี่ เติมสตราวหรือเปล่า ต้นมันปลาหรือเปล่า คิดว่าตอใหญ่ครับแหมพอดี เราขุดสระฝั่งนู้นเสร็จ เราก็เดินมางัดตอตรงนี้ครับ นี่ตอใหญ่หรือเปล่าตอนี้ โอ้คิดว่าตอใหญ่ <laughs> ยังไม่ทันได้ออกแรงเลยครับตอแค่นี้ ดึงขึ้นพรุดพรุดเลย เอาไว้บนคันนาให้เขานี่แหละ ค่าผ่านทางครับนี่ค่าผ่านทาง <laughs> งัดตอแรกกับ เส้นทางที่เราวิ่ง ไหนอีกตอหนึ่ง เอา ในหน้าว่าไปทางนู้นแหละตอหนึ่ง แล้วขุดสระฝั่งนู้นครับ เสร็จแล้ว มางัดต่อ พอดีวิ่งผ่านนาเขา งัดตอแลกกับผ่านเส้นทางเออ <laughs> วันนี้ได้ไม่กี่เที่ยวครับ ครึ่งวันเองตักดินครึ่งวันเองครับวันนี้ ไหนตรงไหนอีก หมดแล้วมั้งนี่ ต่อนี่ จะได้ละในหน้าไปทางไหนละบัดนี้ งัดต่อตรงไหนอีกนี่ หน้าแรงเป็นอะไรที่ <laughs> โซ่ไมโครนี่ แห้งมากเลยครับนี่เดินแกรบกรอบแกรบกรอบ ทรมานมากเลยหน้าแรงช่วงล่างไมโครนี่ มันแห้งแล้วก็เดิน เหล็กสีเหล็กเนาะ <laughs> เหล็กสีเหล็ก โอ้ อะไรนี่ โอ้ดีแล้วที่เรา นี่ดีแล้วที่เราอยู่ในกระจกครับนี่ นี่เห็นไหมนี่ เออ ดีแล้วที่มีกระจกครับ <laughs> เออ คนเดินผ่านนี่มีบวมมีบวม โอ้ฝุ่นคลุ้งเลยครับ เราก็จะเดินรถ นู่นแหละ ไป ล้มต้นไม้เหมาไว้ห้าร้อยครับ ดูจะคุ้มไหมครับ ก็ไว้ชมคลิปต่อไปครับก็เดินไปอีกประมาณร้อยกว่าเมตรแหละ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ โอ้ฝุ่นคลุ้งเลย